รถบ่มีน้ำมัน บ่แม่นไอ้เศร้าหักไอ้คิดฮอดบักคักแต่มันไปบ่ได้
ครับ สวัสดีครับผมPS Sound วันนี้เรามา test งานโมของลูกค้านะครับ ลูกค้าส่งมาโมนะครับ เป็นนะครับตอง8เอามาโมเสริม cross เบสนะครับ แล้วก็ทำเป็นยกนะครับ คือยก boost เบสเพิ่มเนื้อเบสเป็น2เท่าพลังมันสะใจเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมายกให้ดูนะครับ
จังหวัดสบายๆครับธารารักษ์
เดี๋ยวมาดูนะครับ ของเก่าเนี่ยเนื้อเบสอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราโมเสริม cross เบสเข้าไปทำให้เนื้อเบสเนี่ยมาเต็มขึ้นนะครับ ดูกันเลย ตัวนี้ทำการแยก sub อิสระด้วยนะครับ volume ใคร volume มัน ตู้ตัวนี้นะครับ แต่ดูยก boost นะครับ มาเลยครับ เพิ่มเนื้อเบสเป็น2เท่าพลังมันสะใจเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู frequency ของ cross เบสตัวนี้นะครับ ที่เสริมเข้าไปว่ามันจะทำงานยังไง ตัวนี้เป็นปุ่ม volume นะครับถ้า volume ตัวนี้ถ้าเราหมุนลงสุดนะครับ ก็จะออกเป็น นุ่มๆนะครับเพราะฟังแนวฟังนะครับ แนวกระชับกระชับนะครับ นุ่มลึกนะครับ หมุนมา9โมงเนี่ยก็จะเริ่มตึงๆหน่อยเริ่มมีเนื้อขึ้น 10โมงก็จะเริ่มแข็งๆมีเนื้อนะครับ พอมาเที่ยงครับแข็งโป๊กเลยครับ นะครับ มันๆเลยนะครับ กระเดื่องชัดเจนเลย เหมาะกับตู้ในห้องโดยสารมากกว่า คือแนวฟังนะครับ นุ่มๆเพราะๆนะครับผม cross เบสตัวนี้นะครับที่ทำการเสริมเข้าไปนะครับผม ตัวนี้ค่าโมนะครับ มีสวิตช์ยก boost พร้อมเสร็จสรรพเลยนะครับ อยู่ที่ 950 บาทนะครับผม พร้อมส่งกลับนะครับ ส่งมาโมกันได้นะครับผม ถ้าท่านใดเบื่อเสียงเบสแบบเก่านะครับ อยากจะเปลี่ยนแนวใหม่นะครับ ก็ส่งมาโมได้นะครับ ทักแชท add ไลน์ได้เลยนะครับ ถ้าสนใจก็ดูรายละเอียด ตรงคลิปนะครับที่ผมลงไว้นะครับ จะมีลิงก์ไลน์แล้วก็มีเบอร์โทรนะครับ ก็ลองดูกัน แต่ตัวเนี้ยเป็นยก boost เฉยๆนะครับผม คือเพิ่มเนื้อเบสเป็น2เท่านะครับ แล้วก็เสริม cross เข้าไปทำให้ frequency มันหมุนมีเนื้อขึ้นนะครับ ของเดิมเนี่ย ของเขาหมุนมา frequency มันเปลี่ยนแปลงน้อยนะครับผม หมุนมันจะไม่ค่อยมีความเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ คือมันก็จะมีอยู่แต่มันจะมีนิดเดียวนะครับ เบสก็จะออกเป็นแนวแบบแนวโชว์นะครับผม สมมติว่า ลูกค้าต้องการแนวฟังใช่ไหมครับ อยากฟังนุ่มๆเพราะๆเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ แต่ตัวเนี้ยเราลงหมุนลงสุดเนี่ย cross ของผมเนี่ยหมุนลงสุดมันก็จะเป็นนุ่มๆนุ่มลึกนะครับ กระชับเลย ถ้าเล่นพวกตู้เปิดตู้อะไรเนี่ย โอ้มันเลย พวก slot pot เนี่ยนะครับ ตู้เปิดดอกเนี่ยจะนุ่มลึกนะครับ แล้วก็หมุนมาสักประมาณ10โมง11โมงก็ จะออกแข็งๆหน่อยครับ พวกแนวโชว์ก็เล่นกับพวกตู้เป็น part ก็ได้นะครับ ตู้เป็น part ฟาดหลังพวกอะไรเงี้ย ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ ก็ ไม่มีปัญหาเลย ก็อยากได้เนื้อเบสเพิ่มก็ยก boost ขึ้นนะครับ ก็จะเนื้อเบสก็จะมาเลยในตามคลิปนะครับ เล่นได้กว้างครับผม คือทำให้เบสเนี่ยมันมาดีขึ้นนะครับผม เนื้อเบสมัน smooth ขึ้น แนวฟังฟังเพราะขึ้นนะครับ กระชับขึ้น สามารถปรับนุ่มแข็งได้จากเดิมหมุนไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะ แต่ตัวเนี้ยหมุนเห็นผลเลย นะครับ control ที่ตัวนี้เลย นุ่มลึกตึงแข็งนะครับ เบสสามารถปรับนุ่มแข็งได้นะครับ โอเคครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะโมก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ทักแชท add ไลน์ได้เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ